มันยืนนอนรับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนกันนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่ามาผ่านม่านไว้เพื่อมีแต่ความสุขความเจริญเด้อหลานเด้ออายุมันขวัญยืนนอนรับกัน อยู่ดีมีแห้งมันยืนมีความมีหลายไว้สา
ธุค่ะ เชิญค่ะท่านหมอพราหมณ์เพิ่น
เอา
ครับขอกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้รักผู้ใหญ่อำเภอหนองสูงเฮาสุคน นะครับข้าพเจ้านะครับผมนายสุทธิพงศ์ปทุมพี่น้องบ้านโนนยางนะครับปัจจุบันเป็นครูนะครับผู้สอนอยู่โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล จังหวัดสกลนครวันนี้ได้รับฉันทานุมัติจากทางคณะผู้จัดงานให้มาเป็นพราหมณ์ในพิธีบายศรีสู่ขวัญหรือว่าเอ็ดเกาเท้าขวัญนะครับเอ็ดวันเฮอเพื่อพี่น้องบ้านเฮาได้เห็นยะนะครับยะที่เราได้เอ็ดวันเฮอวันเฮอนี้ขอเท้าความว่าเฮาไปตัดกงไม่หลงพงไม่เยอะมาเอ็ดเฮอนะครับมาเอ็ดไม้เฮอเฮาหนังเฮอเฮาเต็งไม้กกไม้ใหญ่ยังได้ผีนะครับคือพญาผู้ไทยว่ากกไม้ใหญ่ยังได้ผีสาวผู้ดีเบ้าผู้ดียังได้สูนะครับอันนี้ก็มีตั้งเดียวบัดนี้เมื่อได้ผีแล้วเฮาไปรบโกนเขามาแล้วนะครับเขาผีผู้ดูแลรักษาเฮาก็ยกตนให้เขาเป็นแม่ย่านางบัดนี้แม่ย่านางอยู่ซิเลอแม่ย่านางก็เลยอยู่เด้อเฮอลำนั้นไม้ลำนั้นขั้นแม่นเอ็ดไม่ดีหรือว่าค้างอยู่ข้านถึงแม่ย่านางก็ละเฮาสู่ป่าแนวเก่าบัดนี้บ่อยเฮาอย่าใส่เฮอใส่ไม้เฮาก็ต้องก้มเอาวันแม่ย่านางนะครับแล้วก็วันผู้มา เอาโซ้งเฮอพายเฮอนะครับฝีพายทั้งหลายแหล่เฮอได้ขวัญและกำลังเจอเพื่อก้อนเอาวันก้อมเอาขวัญแม่ย่านางมาอยู่เฮอไม้ลำนี้ลำเก่านะครับบัดนี้เครื่องในประกอบในพิธีได้ ครบสมบูรณ์เรียบร้อยดีงามทุกประการทั้งปวงแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าจะได้กระทำพิธีบายศรีสู่ขวัญในลำดับต่อไป อีผู้ไทยเฮาสู้วันไม่คือเล่าเฮาซ่าสะก้อนสามเถอะอย่างสู้เนาะอ้าวจับผ้าหวานเด้อแบบนี้ อ้าวซา
ซา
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 เออแบบนี้ สาธุสาธุโอกาสะโอกาสะบันนีฝูงขาทั้งหลาย จักได้มากระทำดูลาบายสีสุขวัญเพื่อเป็นมังคลดีเลิศแล้วบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วข้าพเจ้าจะได้ทำการบาสีสู่ขวัญในลำดับต่อไปเพื่อพี่น้องตั้งจิตตั้งเจอทางฝีพายทั้งหลายตั้งจิตตั้งเจอก้อมอวันแม่ยานางกับวันผู้พายเฮอวันผู้ไม่อยู่เดิดบริเวณนี้เฮออยู่ดีมีแห่งอยู่เย็นเป็นสุขต่อไป สักเค กาเมจรูเปมคิริสิขรตเตจันทริเค วิมาเน ทิเประเทจากาเมตรุอนาคหะเนเคหะวาทุมิเคนเต ภุมมาอาจยันตุเทวาชลทะจวิสเมยขะคันธปนาคา ติทันตา สันติเก ยัง มุนิวรวจนังสา ทโว เม สุ นันตุ โอกาสา โอกาสาสุนันตุ โพนโต เย เทวาสังฆาสมาคันตา ดูลาฟุงมูเทมบยดาเจ้าทั้งหลายอันยายยังอยู่ทั่วหมู่ใหม่ไพพันน้อมถูกเอวล้อม และ เทือนธรรมถูกยานนำและวังหีมกาบทางโบกคอลนีและเทือนกวางเป็นที่อ้างแก่ฝูงคนทั้งหลายบัดนี้ฝูงข้าทั้งหลายได้มีคำมุ่งมาพัฒนาเชิญยังเทพพยดาเจ้าทั้งหลายจงเสด็จลีลาลงมายังเครื่องทางนาดุลาบาสี ยังเจดีย์อาสหลวงอันวิจิตรบรรจงดีเลิศแล้วเชิญยังเทพยุดาผู้อยู่ยังยานำแห่งนี้กับทั้งเจ้าที่บอนบานทั้งเจ้าทานบอนอยู่แห่งนี้จงเสด็จลงมากับทั้งเจ้าปู่เจ้าตาปู่ตายาเท่าอันมีเข้าพาไก่สอนผู้เป็นเจ้าเขาเจ้าเมืองอยู่แห่งนี้จงเสด็จลงมา เป็นสักขีและพยานในฝูงข้าทั้งหลายในการบัดนี้ก็ข้าเถินสัพเพเทวาสักกจังอรัตนังกโรมะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภวังชัยมังคลาดิเลงอาเนกสวัสดี อาทิตย์ผูกใจสีจันทร์กำจัดภัยลีให้ศัตรู พินานอังคันอาแห่งมงคลพูดเป็นบุญ แก้วเกิดพาลือหาลำเลิศมหาพลาสุขศักดิ์สิทธิยาเวนวิเศษเสาเป็นเกตแก้วกิ่งอุตตมังคลังสุนัขตังสุมังคลังอุตตมโชคอุตตมโยกอุตตมดิถี อุตตมมหานันทีตนแต่งดีเลิศแล้วพาขวัญแก้วโยกโยมามีทั้งเท้าพญา ทั้งเสนาและอำมาตย์ทั้งนักปราชญ์และปุโรหิตทางบัณฑิตและชาวเมืองมาพังพร้อมเท่าแก่มา นั่งล้อมสาธุกา ร บริวารไหลเหลือลังมาห้องหนังอยู่สลอนตาสะอ่อนเดนอ บุญไหลลางบ่ พันภาคไปไกล มาห้อมใจสม ซื่นย่อยกยืนแห่งมหา มงคลมหาบนบานแบงในการบัดนี้จึงได้กล่าวเอิ่นว่าสีสีสินที่พระพรบวรเว้นวิเศษอาติเลคันเตโส สายตุภวังสายมังคลาดิเลกอเนกสวัสดีขอไมตรีจงมีแก่ท่านท้าวพญาทั้งเสนาและอำมาตย์ทั้งสีธาราชกุมารให้เจ้าอยู่สุขสำราญตราบต่อเท่าวาสการนิลพันยังเท้าพญา และลุงตาขอให้ได้เป็นใหญ่กว่าคนทั้งหลายมาบัดนี้ฝูงข้าทั้งหลายจึงได้พร้อมกันควนขวายหานำมายังเครื่องสักการะบูชาบาสีแห่งนี้อันว่ามีทั้งไก่ผู้อกตัวทอนหกยุงไก่โตสูงโตมันอยู่หันคำเสียงขันนั่นอยู่ฟ้าเสียงกระตากนั่นแม่นอยู่บน ได้หามาแล้วได้ว่ามือนี้และวันนี้จึงได้เชิญอาราธนาเอาพามมากะทำลาบายสีเอิญเชิญเอาควันสู่เจ้าทั้งหลายว่าสีสีเอ๋ยมือที่แม่นมือสันวันดีมันก็ให้เจ้ามันกว่าก่อนพระแอนมันในเจ้ามันยิ่งกว่าแทนพระจวงพระจันทร์มันในเจ้ามันยิ่งกว่าเครือเขาหลวงเทิงเขาไก่อาลาดมันให้เจ้ามันยิ่งอากาศสูนตะวันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใส่สองแจ้งมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขาขวาง ยามเดือนสี่มันในเจ้ามันยิ่งกว่าสาวกีลูกสาวพญาแทนพญาพมอยู่ฝั่งฟ้ามือนี้แม่นมือสง่าหมอเทาว่ามือแข็งมือนี้แม่นวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดพุทธศักราชได้สองพันห้าร้อยหกสิบแปดตรงกับวันจันทร์ดิถีแม่นมือนี้เป็นมือสันวันดีวันดิถีอามุตตโศกประสิทธิโศกพร้อมอุตตมังคลาเพิ่นจึง
มาเด้อขวัญเอ้ย มาแล้วมาหรือยัง
ว่าสาธุสาธุเด้อจึงได้